เย็นคือเก่า มีแต่ฮ้อนความฮ้อนของมัน นี่
ได้แหละ
ขอซ้อมทีที่รอเสื้อ
ซ้ายขวาพี่ ฮะ นี่คือคุณได้จริง
ซ้อมก่อนก็ได้
ซ้อมก่อนไหม
แล้วผมยังไงแล้ว
present บ้างคนนี้ได้มอเตอร์ไซค์ ไปดูก่อนดูตู้เนี่ย
ลองซ้อมนะครับ
มา
น้องน้องน้องจอยไปหลังนิดนึงครับ
พร้อม
ชื่ออะไรครับ
ซอยไหนอะ
ซ้าย
มาพร้อม
เยอะเยอะเยอะไป
ซ้ายซ้ายต้องออกนิดนึงนะซ้ายขวามือตัวเองนิดเดียว แอลซ้ายมือตัวเองนิดเดียวครับ
ไหนมอเตอร์ไซค์
มีทรายมีน้ำมีดิน ก็มาครบ
อ่ะน้อง น้องเจริญปุระกับน้องเนี่ยครับเดี๋ยวขวาก็นิดนึง ในมุมฮะนี่ในมุมนะ ได้อ่ะพร้อม
พร้อมครับ
เพลง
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 เฮจริงๆยิ่งออมยิ่งดีทวีโชคสุขล้นสุขหนักหนา อะไรดีๆก็มีเข้ามากันทั่วหน้า มันช่างดีจริงเงินฝากเล่มแดงดอกเบี้ยครบทุกสิ่งได้สุขกันจริงฝากดีทวีโชค เงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคยิ่งออมยิ่งดีมีเฮ ที่ธกสทุกสาขา
เอาใหม่นะ มันจะเป็นอันแรกหนึ่งสองสามสี่ใช่ ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ขึ้นก่อนห้าหกเจ็ดแปดแล้วรอ
อ่าฟังเพลงไปก่อนนะฟังเพลงก่อนจะได้ชิน
เปิดเพลงมาเรื่อยๆ
เปิดเพลงกับพี่ให้เปิดเรื่อยๆแล้วลูกไปก่อนให้เขาชิน
จอจอไป
ไม่ต้องเต้นไม่เยอะ
จริงๆยิ่งออมยิ่งดีทวีโชคสุขล้นสุขหนักหนา
เฮ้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  พี่ร้องเฮเฮนะเฮเฮ เฮ้ยต้องให้พี่ผู้ชายร้องเฮเฮเฮ
กันจริงฝากดีทวีโชค เงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคยิ่งออมยิ่งดีมีเฮ
พี่ผู้ชายต้องร้องเฮเฮเฮนะ อีกทีพี่หลุดมา
เฮ้เฮ้หลับผมอ่ะ
จริงๆยิ่งออมยิ่งดีทวีโชคสุขล้น
เรียกเฮ อ่ะเฮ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  ต้องเฮเฮด้วย
มันช่างดีจริงเงินฝากเล่มแดงดอกเบี้ยครบทุกสิ่งได้สุขกันจริงฝากดีทวีโชค เงินฝากออมทรัพย์
อันนี้ค้างไปเลยอ่าพอจึ๊บนี่ค้างไปเลยนะครับ
ที่ธกสทุกสาขา
มันจะเล่นครบรอบพอดีแล้วก็เนี้ยปุ๊บ
พอจบเพลงก็โพสค้างไว้ครับ พี่ลืมเฮนะพี่ผู้ชายลืมเฮนะ
จริงๆยิ่งออมยิ่งดีทวีโชคสุขล้น
เตรียมหนึ่งเฮ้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 
มันช่างดีจริงเงินฝากเล่มแดงดอกเบี้ยครบทุกสิ่งได้สุขกันจริงฝากดีทวีโชค
โชคโชคโชคอ่าค้างไว้
โชคยิ่งออมยิ่งดีมีเฮ ที่ธกสทุกสาขา
ต้องต้องช่วยกันเฮนะเฮมีเฮตำแหน่งเดียว
ต้องต้องอยู่บริเวณนี้นะ งั้นเดี๋ยวมันหล่น
ชิน เฮเต็มปากพี่ร้องไปเลยเต็มปากเต็มคำ
ออมยิ่งดีทวีโชคสุขล้นสุข
เนี่ยเตรียมเฮ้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  นี่นะนี่ได้นะ
ช่างดีจริง
มันจะได้
เล่มแดงดอกเบี้ยครบทุกสิ่งได้สุขกันจริงฝากดีทวีโชค เงินฝากออมทรัพย์
บาร์หนึ่งพอดีครับ
ออมยิ่งดีมีเฮที่ธกสทุกสาขา
หนึ่งบาร์
อันนี้ก็รอรอเสร็จแล้วก็เท
เราโพสไปเลยครับ
เฮจริงๆยิ่งออมยิ่งดีทวีโชคสุขล้นสุขหนัก
เตรียมเฮ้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 
ดีก็มีเข้ามา
พี่ต้องเฮด้วย
มันช่างดีจริงเงิ ฝากเล่มแดงดอกเบี้ยโครบทุกสิ่งได้สุขกันจริงฝากดีทวีโชคเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคยิ่งออมยิ่งดี
จำได้แล้ว
รอเสื้อ
มีเฮที่ธกสทุกสาขา
เดี๋ยวถ่ายจริงนะพี่พี่ร้องผิดร้องถูกทักมาเลยอ้าปากเยอะๆเลยเฮ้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 
ตอนนี้เขาอย่างเดียวเลย
ไม่นี่กับรถ อะไรดีๆเขาต้องใหญ่
ดีทวีโชค
เออเออสื่อว่า
เหมือนพี่เขาไหล่เขายังไม่รีแลกซ์อ่ะ
พอที่ได้รถ ดีนะ
ตอนถือ
พี่
เออ
ปวดหน้า
ช่างดีจริง
ไม่
ฝากเล่มแดง
มีโชคจริง
เต้นบิวบิวได้เลยพี่แบบ
ทวีโชค
โยกได้เลยแล้วตอนเฮ้เฮ้เฮ้
นะตุ้ยตุ้ยมีมีเทสรถเลยนะ
พอเฮ้เฮ้เฮ้แบบว่าพี่เหมือนแบบว่าต้องต้องโชว์นิดนึงว่าที่ได้มอเตอร์ไซค์มาเฮ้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 อะไรเงี้ยเล่นๆเลย
เดี๋ยวฝาก
แล้วไหลแบบไหลโยกเล่นอย่างนี้ได้เลยนะแบบ
ฝากได้รถอ่ะ
จริงยิ่งออมยิ่งดีทวีโชคสุขล้น
พี่ต้องมันกว่านี้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าใจพี่อาจจะ อันนี้แค่ซ้อม
สนุกเลยพี่ เดี๋ยวบวชแล้ว
เดี๋ยวรอเสื้อนะรอเสื้อ ไม่ลงไม่ร้องเลย เอาอยู่คือ
แต่ไม่อยู่นะ เอ๊ะจริงๆน้องยิ่งดีมีโชคล้นนะอะไรดีๆก็มีเข้ามากันทั่วหน้าช่างดีจริงฝากเล่มแดง
มอง
ดีทวีโชค เย้
น้องให้ให้มองกล้องกันนะ อย่ามองตากล้องนะมองกล้อง แต่ฉันรอเสื้อเธอคนเดียวนะ
สี่สี่แปดสี่แปดสองสี่หนึ่งแปด ปรับช่อง สี่สิบแปด ยืนหูวอเล่นจะได้ยิน
แค่นี้ครับ ผมเผื่อผมย้ายซิกได้ไงเพราะอยู่ตรงนี้ย้ายไปเรื่อยได้
เรื่องไม่ง่าย
เดี๋ยวพี่ปีเล่นมาเล่น นั่งก่อนก็ได้ครับนั่งก่อนไหมครับ พี่จะเล่นมุกอะไรเลย นั่งใจพี่อย่างนี้นะพี่เล่นพี่เยอะ
จริงเหรอครับสิบโมง